สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปุ้ยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้เราจะไปทำใบงานเสริมทักษะแล้วก็ชุดร่องรอย วันนี้มีแค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อ่ะ อันดับแรกก่อนจะไปทำใบงานเราต้องมาเรียนรู้จักสระอุกันก่อน สระอุมีหน้าตายังไงอ่ะเด็กๆดูในกรอบสีเหลืองนะคะ กรอบสีเหลืองนี้มีสระอุให้เด็กๆดูนะคะ อ่าสระอุเขียนยังไงวิธีเขียนสระอุก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ม้วนหัวกลมๆแล้วก็ลากลงมานะคะ อันนี้ก็คือสระอุนะคะอ่า เดี๋ยวทดลองเขียนอีกรอบนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่าสำหรับคำศัพท์ ของสระอุที่ครูปุ้ยเตรียมมาให้ก็คือ วันนี้ก็คือคำว่ากระดุม กระดุมนะคะ กระดุมคำนี้นะคะ ต่อไปคำว่าถุงเท้า ถุงเท้า ถุงเท้า ต่อไปคำว่า วิทยุ นะคะ วิทยุ และคำที่สี่ก็คือ รุ้งค่ะ รุ้งค่ะ อ่ะคำแรกเราจะมาสะกดกัน สะกดคำสระอุ กรออะกระดออุมอดุม กระดุมนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าถุงเท้านะคะ ทออุงอถุง ทอเอาเท้าไม่โทเท้านะคะ ต่อไป คำว่าวิทยุ วออิดอวิททออะทะยออุยุนะคะ อ่านว่าวิทยุนะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะคำว่ารุ้ง สะกดดังนี้ค่ะรออุงอรุงไม้โทรุ้งนะคะอ่าเด็กๆได้เรียนรู้จักไปแล้วคำสระอุนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำใบงานกันเลยนะคะ อ่าใบงานหน้านี้จะอยู่ที่หน้ายี่สิบเอ็ดใบงานเสริมทักษะหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเขาให้เด็กๆนะคะดูภาพสวนสาธารณะ แล้วช่วยพี่โตอ่านสระอ่านสะกดคำที่มีสระอุและก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ สมมุติว่า อ่าคำแรกที่อยู่ข้างล่างอ่าเด็กชายกำลังวิ่งอยู่ เขาใส่อะไรอยู่นะ เขาใส่ถุงเท้าค่ะเราก็เขียนถุงเท้าคำว่าถุงเท้าลงไปนะคะ อ่า ถุงเท้าก็จะมี ทออุงอถุงนะคะ ทออุงอถุง ทอเอาเท้า ไม้โทเท้านะคะคำว่าถุงเท้านะ ต่อไปเด็กผู้ชายที่ยืนอยู่กางแขนออกค่ะ แล้วเขาก็มีกระดุมใส่เสื้อที่มีกระดุมอยู่ข้างหน้า เราก็จะเติมคำว่ากระดุมลงไปก็จะมีดังนี้ ก รอ อะ กระ ดอ อุ มอ ดุม กระดุมนะคะ ต่อไปเด็กผู้หญิงนอนอยู่บนเสื่อกำลังฟัง เอ๊ะ ฟังอะไรอยู่นะ อ่า กำลังฟังวิทยุนะคะ วอ อี ดอวิท แต่เป็น ทำไมต้องมีคำว่าวิทมันเป็นการสะกดนะคะ แล้วก็ทออะทะมันเป็นคำลดรูปนะคะ ยออุยุ วิทยุนะคะ และคำสุดท้ายเด็กๆมองเห็นไปไกลๆไหม สีสันสวยงามมากเลย คำว่ารุ้งนะคะ คำว่ารุ้งก็จะมี รอ อุ งอรุง ไม้โทรุ้งนะคะ อ่านว่ารุ้ง อ่า ครบหมดทุกคำแล้วนะคะ เราก็จะไปหน้าต่อไปเลย อ่า สำหรับหน้าต่อไปนะคะ ก็จะมีคำเหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อ ชุดแรกนะคะ แต่อันนี้จะเป็น เอ่อ ในชุดร่องรอย เมื่อกี้จะเป็นใบงานเสริมทักษะนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แต่หน้านี้จะเป็นชุดบันทึกร่องรอยนะคะ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ อันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้อีก เพียงแค่เราเติมสระอุลงไป อ่า เห็นไหม คำว่ารุ้งเราก็เติมสระอุลงไป มันหายไปเราก็เติมลงไป แล้วก็คำว่าต่อไป วิทยุนะคะ เติมสระอุลงไป แล้วก็มีคำว่าถุงเท้า อ่า ถุงเท้า เติมสระอุลงไป เสร็จแล้วสุดท้ายเลย มีอยู่สามเม็ดเรียงกัน ก็คือกระดุมนั่นเอง สำหรับใบงานของเราวันนี้มีแค่สองหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งผลงานตัวเองมาให้คุณครูปุ้ยดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ